อ่ะ กลับจากขอนแก่นมาได้อะไรมาบ้างครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดู เป็น ไอตัวต้นแรก นี่ เป็นลูกไม้ด่างนะครับ จริงๆแล้วไปสำรวจตลาด ที่ ตลาดนัด ไม่ใช่ตลาดตลาดตลาดต้นไม้ นะครับริมบึงแก่นนคร วันนี้เป็นวันแรกวันอาทิตย์ที่สิบ ตุลาหกสี่เปิดเปิดตลาดวันแรกก็เลยไปสำรวจดู ว่าเป็นยังไงบ้างต้นไม้ก็ ตอนนี้วันนี้นะจริงๆแล้วล็อกเขาจองเต็มแต่ว่าต้นไม้บาง บางล็อกยังยังไม่ไปนะครับข้อเสียของพื้นที่ก็คือ แดดร้อนมากนะครับจัดโซนไว้เป็นพื้นที่โล่งแจ้งแล้วก็ เจ้าของเนี่ยจะต้องหาเต็นท์สแลนกันแดดไปเองแล้ว แล้วในส่วนของคนเดินเนี่ย ตลาดเปิดตอนกลางวัน ตั้งแต่เช้ายันห้าโมงเย็นแต่วันนี้วันแรกเห็น เห็นเจ้าของโครงการเขาประกาศประชาสัมพันธ์นะครับเปิดจนถึงสามทุ่ม เลื่อนเวลาให้ คนเดินวันแรกก็ค่อนข้างที่จะ ก็มีเรื่อยๆตอนที่ไปประมาณบ่ายสามโมง แดดกำลังจัด นะครับต้นไม้เนี่ยเฉาเลยราคาแพงๆแรงๆเนี่ยก็ต้องอันตรายนิดนึงก็เลยถามว่าไปได้อะไรมาบ้างนี่ได้ตัวนี้นะ เป็นไม้ที่เพาะอยู่ที่ขอนแก่นเองนะครับเจ้าของสวนบอกอยู่แถว ตรงข้ามมอภาค ชุดแรกได้เป็นเป็นลูกไม้เขาบอกเป็นลูกไม้ที่เพาะเพาะเมล็ดมานะครับนี่ ดูใกล้มันก็จะมีลายจุดด้วยนะครับแต่ว่ากล้องอาจจะไม่ชัดเห็นไหม ลายจุด ตรงนี้เป็นลูกไม้ เป็นไม้ด่าง ตัวนี้เป็นไม้ด่างแต่เป็นลูกไม้นะครับนี่ต้นแรก ราคาถามว่าแรงไหมต้นแค่นี้ มันก็ มันถามว่าแรงไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เรา ถ้าเรามองว่าแรงมันก็แรงแต่ถ้าบอกว่ามันถูกมันก็อนาคตเราต้องดูที่อนาคตว่ามันเป็นลูกไม้ไงครับมันยังไม่รู้ว่าอนาคตมันโตเต็มที่โตเต็มวัยของของเขานะจะออกมาในแนวไหนแต่ว่าสำคัญก็คือมันเป็นไม้ด่างเขาบอกนะครับอันนี้ต้นเป็นเป็นเป็นลูกไม้ด่าง นะครับต้นแรกนะ เนี่ยหมุนให้ดูด้วยนี่นะครับ เป็นไม้ด่างอ่ะโอเคต้นต่อไป ก็เป็น ไม้ด่างมาจากที่เดียวกันนะครับนี่ใบของเขา อาจจะไม่ชัดเนาะแสงไฟ มันยังไม่ชัดหรอกเพราะว่ามันเป็นยังเป็น ต้นเล็กอยู่มันต้องรอให้เขา เขาโตโตเต็มที่ก่อนนี่ ยังเป็นลูกไม้นะครับ ถามว่า ราคาเท่าไหร่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าต่ำ ไม่ไม่บอกเป็นราคาจริงเออสี่สิบห้าต่ำอันนี้ ก็เหมือนกันเป็นลูกไม้มาจากที่เดียวกัน ชุดนี้เอามาสามต้น เป็นลูกไม้นะครับรอดูว่าตอนโตของเขาเนี่ยเขาจะออกมาแนวไหน รู้สึกว่าใบแรกมันจะเป็นฮาร์ปด้วยนะเห็นไหมครับตัวนี้เป็นฮาร์ป อ่ะฮาร์ปชัดเจนอยู่ ใบแรกจะเป็นฮาร์ป แต่พอโตเต็มวัยเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยใบล่าสุดออกมาเนี่ยเนี่ยน่าสนใจเลย แต่ใบแรกเป็นฮาร์ปแล้ว เนี่ย ด่าง สี่สิบห้าต่ำ นะอ่ะต้นต่อไปไหนล่ะ ไปได้ที่ได้มาจาก อ่า มีมีมีอ่านี่อีกต้นหนึ่ง ปึ๊บ เนี่ย ถนน ตลาดต้นไม้ ที่เปิดวันแรก อันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกเช่นกัน เป็นลูกไม้ที่สนใจเพราะว่าเรา มันมันยังเป็นลูกไม้อยู่แล้วก็มันสามารถลุ้นได้ ซึ่งมันเป็นลูกไม้ที่เป็นไม้ด่าง นี่ นะครับไม้ด่างต้องรอให้มันโตอีกนิดนึง ว่ามันจะออกมาแนวไหน นะครับมันลุ้นได้ ตัวนี้ก็ ต้นนี้ สิบห้ากลาง สิบห้ากลาง ไม่มีไม่มีสูงนะที่ไปซื้อมาวันนี้จะไม่มีสูงไม่เอาของแพง นะครับสิบห้ากลาง อ่าตัว มีแค่สี่ต้นนี้ที่ได้จากถนน ตลาดต้นไม้ขอนแก่นริมบึงที่เปิดวันวันวันแรก แล้วต่อมาจะเป็นไม้ที่ แวะเข้ามาดูอยู่ที่ เยี่ยมมา อันนี้ สวนเกษตรมขที่เดิมที่ไปเดินตลอดทุกอาทิตย์ อันนี้ก็ได้มามิ่งมงคล นะเขียนติดติดชื่อไว้เดี๋ยวกลัวลืมเพราะว่า เพราะว่าไม้เนี่ยเยอะมากแล้วแต่ละชื่อแต่ละอะไรเนี่ยจำจำไม่หมดหรอกครับจำไม่หมด อันนี้สวย นะครับสวย ใช้ได้เลยรอให้เขาโต เต็มที่ก่อน มี แทงยอดใหม่ใบใหม่ออกมา อันนี้เป็นมิ่งมงคล ต้นต่อมา ครับอันนี้ก็ได้อยู่สวนเกษตรมข อันนี้รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า นี่ เลือกตัวตัวที่มีทรงพุ่มดีๆนะครับทรงพุ่มสวยๆหน่อย เป็นกอสวยๆแล้วใบ ใบไม่มีตำหนิ ไม่ขาดไม่ นั่นนะครับก็เลือกมา อันนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าเหมือนกันนะสี่สิบห้า สี่สิบห้าต่ำเนี่ยสองต้นเนี่ย ตัวมิ่งมงคลกับรวยล้นฟ้าจะอยู่ที่สี่สิบห้าต่ำ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายที่ได้มาในวันนี้ นี่ดอนเจดี สวย ทรงทรงพุ่มสวยแล้วก้านแข็งผมชอบบอนที่มีก้านก้านใบแข็งแรงแล้วก็ใบใบค่อนข้างที่จะหนาพวกใบอ่อนๆก้านใบอ่อนๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมดูว่าทรงมันเสียง่ายนะ นี่ แวบเห็นไหมครับ ดอนเจดี ดอนเจดี แทงใบใหม่ขึ้นมาหนึ่งใบ มีสองใบพร้อมกับหนึ่งหลอดกำลังแทง ดอนเจดีครับ อันนี้คือ ไม้ที่ได้มาในวันนี้ ที่ไปเดินก็จะประมาณนี้ อ่าแล้วอีกต้นหนึ่งต้นไอ้ต้นนี้เป็นบอน บอน คอฟฟี่คัพ แวบนี่ ยังต้นเล็กอยู่ แต่เนี่ยชอบเห็นไหมครับชอบตรงที่มันมันก้านมันแข็งแล้วคราวนี้บอนคอฟฟี่